รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยสนับสนุนโดยเปบปซี่อร่อยซ่ามือนี้เปบปซี่เลย ได้เวลาอัพเลเวลความเทรนดี้ก่อนใครในรายการว p เท e n น i n g กับ30นาทีที่คุณจะได้รู้ก่อนอินก่อนตั้งแต่เกิดโูดเทรนด์ที่จะทำให้ปีดของคุณไม่เอาติดตามได้ในช่วงพูดปี อ๋ออิอนเทนนี่ขับจักยานด้วยไม่ธรรมาดาอยู่แล้วอันนี้ผมฝั่นมาต้องบอกนี้ครับคุณผู้ชมครับคือการปั่นจักรยานเนี่ยมันก็ฮิตกันมาพักหนึ่งแล้วพอ,อฮิตไปเรื่อยๆคนส่วนมากเขาก็รู้จักใช่ไหม ตอนนี้เนี่ยมันก็เลยเกิดมาเป็นคอมมูนิตี้ที่ตอนนี้หลายๆคนก็สามารถพูดคุยกันในเรื่องของการปัดจักรยานได้มากขึ้นแล้วใช่อ่ะพัชนั้นนะคะช่วงฟนะู้ดฟิตในวันนี้นะคะเราจะพูดถึงไบคคาเฟ่ afe, ซึ่งตอนนี้เนี่ยมีมากขึ้นเรื่อยๆนะตามหัวเมืองใหญ่ไม่ว่าจะเป็นกร um mm ุงเทพเชียงใหม่ภูเก็ตโอ้โหกำลังเป็นที่นิยมเลยถูกต้องวันนี้เราก็เลยพามาที่นี่ครับไบคคาเฟ่ afe, มีชื่อว่าโซราซิตี้ที่นี่เนี่ย ใครที่เป็นคอปั่นจักรยานหรือว่าเป็นไบค์คอมมูนิตี้เชิญชที่นี่ได้เลยครับเดี๋ยวเราไปเข้าไปคุยนด้านใน่ะเชิญฮะเอาขึ้นมาด้วยแน่อนอน เอาละค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับเจ้าของร้านโซลาร์ซิตี้แล้วนะคะพี่เนทแล้วก็พี่แอมสวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีครับนี่คือพี่เนทนี่คือพี่แอมนะครับผมถามถึงที่มาของร้านร้านนี้หน่อยครับส่วนตัวคือเป็นคนที่ชอบเล่นกีฬาหรืออยากเประเภ่ตอยู่แล้วแล้วก็มีจังหวะหนึ่งคือเหมือนเราต้องไปแข่งกีฬาแล้วก็เหมือนเกิดอุบัติเหตุเอ็นไฟขาหน้าขาครับผมหลังจากจุดนั้นก็ต้องไปผ่าตัดอย่างเดียวที่ทำได้ตอนนั้คือปั่นจักรยานจากจุดนั้นก็เลยเริ่มปั่นแล้วก็แบบ ส่วนตัวก็เป็นคนชอบเจอคนเยอะๆเจออะไรใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยฮะก็เลยแบบเอ๊ะสังคมมันแปลกดีนะไม่ใช่สังคมที่เราเคยเจอบวกกับตัวเองชอบเสพเหมือนพวกเรื่องงานดีไซน์พวกงานสายมินิมอลอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเริ่มมีความคิดว่าคงจะดีมากถ้าเกิดว่าได้ทําจักรยานเป็นสไตล์ที่เป็นดีไซน์ที่เป็นของเราเองอย่างเงี้ยฮะแต่ทีนี้เนี่ยชื่อร้านก็คือโซัสซิตี้แปลว่าอะไรครับ จริงๆตัวโซลาร์ซิตี้แปลว่าเมืองแห่งทองฟ้าครับผมครับคำว่าโซลาร์แปลว่าท้องฟ้าซิตี้ก็เป็นประเภทจักรยานก็คือตั้งใจจะให้มันรู้สึกเหมือนวอมๆอมน่าอยู่ที่นี่แล้วแบบจเย็นๆไม่ต้องรีบไปไหนมากเป็นวันสบายๆวันหนึ่งแต่นี้เนี่ยในร้านเนี่ยเราก็จะเห็นจักรยานที่ คนไทยมันจะเยอะเลยทีเดียวโซนของจักรยานจะมีอยู่สามรุ่นตอนนี้นะฮะก็คือที่มารุ่นแรกที่เห็นตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นทรงดัชบอยส์นะฮะอ๋อเป็นแบบของเนเธอแลนหรือว่าฮอนแลนด์ที่เรารู้จักกันก็คือยืมยืมคอนเซ็ปต์ของความคลาสสิกของจากประเทศบ้านแม่มาครับผมส่วนอีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวนี้จะเรียกเป็นโซลาคลาสสิกนะฮะตัวนี้จะเป็นตัวชูโรของที่นี่เลยก็ว่าได้ฮะเพราะว่า แต่ละคันจะหน้าตาออกมาไม่เหมือนกันยังไงครับก็คือจะเป็นจักรยานที่แบบเปิดให้ลูกค้าให้ลูกค้ามีส่วนร่วมในการออกแบบดีไซน์แล้วก็รวมไปถึงเรื่องของการขี่ให้เป็นคาแรคเตอร์ของเขาฮะอย่างคันนี้เนี่ยจะสังเกตหายางเนี่ยมันจะเป็นสีครีมแล้วก็จัดกับสีเทาอ่อนนะฮะครับผมจุดเด่นของเราที่นี่ก็คือว่าเราจะค่อนข้างมีสีสันเป็นในแนวของเราเองเหมือนกันแสดงว่าทุกชิ้นเนี่ยสามารถแบบจัดในรูปแบบของตัวเองได้ถูกต้องไหมครับใช่รวมไปถึงสีด้วย แล้วก็ติดยี่ห้อของตัวเองว่าแบบโซารซิตี้น่ารักจังเลยแล,แ,ลแ,ลแล้วมีอะไรครับที่สามารถเลือกได้รเรียกว่าแทบจะทุกชิ้นเลยฮะตั้งแต่แบบสีชุดเบรกนะฮะแล้วก็ไปถึงแบบด้ามจับหรือรยกวทา,าคลิปแล้วอย่างนี้เราทํากันที่ไหนครับประกอบที่ไหนแล้วลูกค้ามาซื้อมันต้องรอนานขนาดไหนถึงจะได้ก็ระยะเวลาในการรอประมาณไม่เกินหนึ่งวันนะฮะหนึ่งวันบ้าจิปกติเขาเป็นแบบอันเร็วสุดก็มี2องวิ้งเนนอกจากดีไซน์จะสวยแล้วใช้งานได้ดีด้วยครับผมแล้วถ้าเรา ได้รู้สึกว่าเราขับไอสิ่งที่มีน้อยๆอะแล้วมันแบบสวยขนาดนี้ด้รู้สึกแบบภูมิใจเนาะอีกหนึ่งอย่างของไบค์คาเฟ่ครับคือฝันมาเหนื่อยๆแล้วเนี่ยบางทีมันก็ต้องมีแบบ เครื่องดื่มหรือว่าอาหารให้ลูกค้าได้ทานกันบ้างที่นี่เป็นยังไงครับคอนเซ็ปต์ของอาหารแล้วก็เครื่องดื่มเราเน้นรสชาติที่เรียบง่ายโฮมเมดจบที่คําว่าอร่อยกาแฟของเราเนี่ยค่อนข้างพิเศษรสชาติเนี่ยมันจะออกมาในลักษณะของกลิ่นถั่วแล้วก็เป็นดาร์กช็อกโกแลตค่ะซึ่งเป็นมีเดียมดาร์กโรสนะคะคนที่ไม่ทานกาแฟก็สามารถทานได้นะอาหารแบบอาหารโฮมเมดมีอะไรที่แบบเป็นเมนูหลักขึ้นชื่อบ้างครับอาเด่นเด่นของเราหลักๆจะเป็นแพนเค้กนะฮะจะเป็นอ่า ทุกรายการที่เป็นแพนเค้กตรวแป้เราทำเองหมดแล้วก็จะมีตัวข้าวหมูอบกาแฟแล้วก็เอาตัวช็อตเอสเปรสโซ่เนี่ยมาหมักรวมกับหมูแล้วก็อบในเตาอบเป็นรสชาติที่แปลกแต่ว่าหลายคนก็ติดใจอ่ะเอางี้ดีกว่าเมื่อกี้พูดมาแล้วกาแฟก็พูดแล้วอาหารก็พูดแล้วเข้าครัวไหมใช่ลุยไหมลุยไหมอยากทําด้วยเลย เดี๋ยวเรามาทําแพนเค้กกันดีกว่าเดี๋ยวให้พี่แอมสอนนะคะว่าต้องทํำยังไงบ้างขั้นตอนแรกเลยดีกว่าค่ะครับผมเราจะโรยด้วยไอซิ่งก่อนนะคะค่ีมพีสสูตรของเราที่เราตีเองโรยหน้าด้วยคัมโบเลยค่ะ จากนี้เนี่ยเราจะราดด้วยครีมชีสแล้วหลังจากนี้เราโรยด้วยสตรอเบอรรี่แล้วหลังจากนี้เราจะมีซอสโฮมเมดอีกหนึ่งตัวนะคะเป็นซอสสตรอเบอรี่อันนี้ก็จะให้ลูกค้าเป็นคนราดเองเพื่อความสนุกสนานในการถ่ายรูปโอเคแสดว ีครีมชีสแพนเค้กขอเดผมหวานเสร็จแล้วผมมีของขาวมาด้วยครับอ๋ออันนี้ที่บอกไปคือเมนูหมูอบก,กาแฟหมูากาแฟอันนี้เป็นเมนูซิกเนเจอร์ของทางร้านนะครับผมทั้งสองเม,มนูเลยกิ่กาแฟชัดเลยเหมือนคนพันกาแฟขเข,แฟข้าไปอะคะ่ะมันจะแบบติดลิ้นติดคอนหอมไปกลิ <ขา S 1> ่นหอม งุ่มนะงุ่มเลยสุยยดท้ายครับผม,ม อยากให้แอมเนทฝากร้านนิดนึงก็เป็นที่ที่แบบว่าถ้าวันไหนอยากจะเป็นวันสบายสบายวันหนึ่งก็นึกถึงที่นี่ได้ครับผมร้านตั้งอยู่ตรงไหนนะคะอยู่กลางซอยสุขุมวิท26เลยครับผมอยู่ตรงบริเวณโค้งติดถนนใหญ่เลยฮะดูแมพได้ที่ Facebook ของเรานะคะอ่ะโอเควันนี้ขอบคุณนะครับทั้งพี่แอมและที่เนทครับขอบคุณครับขอบคุณค่ะสนับสนุนโดยเบปซี่อร่อยซ่ามือนีเ๊ปซี่เลย สนับสนุนโดยเบปซี่อร่อยซ่า <S <S มือนี้เบปซี่เลยอัปเดตท,ทุกเรื่องดนตรีก่อนใครในช่วง Music Madden Music Madden น็อตครับครับน็อตเคยมีอารมณ์แบบว่านั่งดูเอ็มวีอยู่ตามบ้านฟังเพลงแล้วก็แบบมีจิตนตนาการว่าถ้าเราเป็นคนทำเอ็มวีเราแบบมีเอ็มวีเพลงของตัวเองเนี่ยครับเราอยากจะจิตนตนาการแบบให้เอ็มวีเราเป็นยังไงอย่างนี้นะเฮ้ยผมมีอารมณ์นี้บ่อยพี่เพราะเรารู้สึกว่าเออเอ็มวี MV นี้มันน่าจะเพิ่มแบบนี้นะหรือแบบนั้นนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าสมมติว่าผมมีสิทธิ์ที่จะทํา MV เองจริงๆนะผมอยากจะจ้างใครก็ได้ที่เขาไม่ค่อยได้เล่น MV อ่ะอย่างเช่น,อย,ชนอย่างเช่นแบบ พี่เบิร์ดเป็นแบบซุปตาเป็นอะไรอย่างเงี้ยเป็นอะไรก็ได้หรือว่าเป็นคนเอกประยุทธ์มาเล่น MV ทําให้ MV ของเราเนี่ยแบบมีการพูดถึงเขามีที่มาที่ไปให้เขามาเล่นเป็นอะไรก็ได้ที่เขาอยากจะเล่นอมบบก็แปลกเนาะใช่อันนั้นเลยพี่อะพี่อะเป็นไงถ้าเป็นพี่หรอ ก็ <G ül üş> จริงๆบ้านเราเราจะเห็นแต่ว่าเป็นเหมือนละครเนาะเหมือนว่า<ช>เรา<ช>ดูละครอ่ะเราก็อยากที่จะเปลี่ยนให้มันเป็นอะไรที่อาจจะเป็นแนวแอสเตรคคือเราไม่ต้องจะเป็นว่าฟังเพลงแล้วดู MV มให้มันด,ดูดูเรื่องเป็นเนื้อหาก,ก็ได้จริงปะใช่ใช่าจ,จะดู<ช><ช>เป็นแบบเออถ่ายเลยก็ถ่ายดูดเรื่องก็ได้อะไรเงี้ย<ช>มันก็อาจจะได้อะไรใหม่ๆจริงเพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยเหมือนโลกมันไปไกลมากแล้วโดยเฉพาะเรื่องของโซเชียลเดตเวิร์กที่เดี๋ยวนี้เนี่ยมันมาแรงแล้วก็มันพัฒนาจริงจนทําให้ทุกวันนี้ MV เนี่ย เราเป็นคนดูศิลปินอยู่ในจอแต่สามารถอินเตอร์แอคทีฟกันได้แล้วขนาดนั้นเลยไม่ธรรมดาเออไม่ธรรมดาจริงก็จริงที่น็อตว่านะเพราะเดี๋ยวนี้เอ็มวีเขามีการแบบพัฒนาไปเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นลงทุนไปถ่ายทำต่างประเทศนะพวกโปรดักชั่นอะไรต่างๆยิ่งใหญ่แต่อาจจะเป็นในโซนของเมืองนอกของไทยเนี้ยต้องให้เวลานิดนึงครับผมให้เวลากันนิดนึงสวัสดีครับผมต้าวงลพรดกครับ ครับก็ MV สมัยนีย้มันมีวิวัฒนาการเยอะมากแล้วก็ช่วงหลังเนี่ยจะมีให้เล่นกับคนดูเยอะนะครับรู้สึกว่าเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นครับผมว่ามันทําให้มีกระแสที่ดีคนก็อยากจะมาดูอยากจะมาเล่นอยากจะมาร่วมกิจกรรมกาเพลงต่างๆคือโคเละนี่มีหลายตัวที่ค่อนข้างล้ําสมัยอยู่ตลอด และตัวล่าสุดทําให้คนดูเนี่ยได้เข้ามามีส่วนร่วมในการเลือกอะไรต่างๆนะเลือกฉากเลือกอุปกรณ์อะไรพวกนี้ครับมันมันเหมือนกับเป็นการทําให้คนดูสนุกและที่สําคัญก็คือมันทาให้คนเนี่ยเข้ามาดูได้เรื่อยๆเหมือนเราเล่นเกมเราจะเตดเพลงในเกมจําได้อะไรเงี้ยแล้วเราจะรู้สึกว่ามันฝังไว้อยู่ในตัวเรามันทําให้คนเนี่ยสนใจฮะสิ่งนี้ที่ขาดมากใน MV ยุคหลังคือ ต่อให้ทําดีแค่ไหนโอกาสที่จะเรียกร้องให้คนมาสนใจมันน้อยครับวิธีการนี้เป็นวิธีที่ดีมากประพัพ์คุสลิวัจกรครับจริงๆของโคเพรเนี่ยตัวผมเองก็ติดตามมิวสิกด,ดูของโคเพลมาหลายๆตัวมาตลอดตัวล่าสุดที่เห็นตัวมิวิดีโอเพลงอ,อิงเนี่ยมันเป็นการแสดงลูกเล่นอีกรูปแบบหนึ่งในเชิงของอิอนเตอร์แอคทีฟ จิตวิทยาของของมันจริงๆมันพยายามจะบอกกับคนดูเพราะว่าคุณกำลังจะดูมิวสิกวิดีโอที่ออกแบบโดยตัวคุณเองผมว่านั่นคือจิตวิทยาของของมันเพราะว่าพอพอคนเล่นปุ๊บเนี่ยก็คุณก็สามารถไปโพสต์ใน Facebook ใน t w i t t e r ซึ่งอันนี้ผมว่ามันเป็นจิตวิทยาโดยพื้นฐานที่ที่สร้างให้คนดูมีส่วนร่วม ยอดเลยนะเจ๋งมากนะพี่อย่างนี้เนี่ยเหมือนแบบว่าเราได้เล่นไปด้วยแล้วก็ฟังเพลงของเขาไปด้วยเป็นข้อดีอีกหนึ่งอย่างคือทำให้เพลงเนี่ยมันซึมไปในหูของเราอเอออยู่ในดีก็ร้องตามได้แล้วก็ู้ือกบทเฉพาะขึ้นมาใช่แล้วก็เหมือนกับเราได้กํากับเองแบบง่ายๆด้วยนะค,คือเลือกกดเองเนื้อเรื่องก็เป็นไปตามที่เรากด สนุกปล่ล่ะแต่อันนี้ของโคเพเนี่ยเขาจะทำออกมาเป็นเหมือนแอนิเมชันแต่ก่อนหน้านี้นะก็มี MV ของ Taylor s w i ิต์นะชื่อเพลง Bank ์เฟสเขาก็สามารถให้คนดูเนี่ยมีส่วนร่วมใน m v ของเขาได้เหมือนกันคือเป็นแบบอินเทอร์แอคทีฟนี่แหละครับผมก็คือสามารถกดให้ Taylor s w i ิต์เดินตกน้ำก็ได้หรือว่าเดินขึ้นบันไดอย่างนี้ยหรอไม่ใช่มันก็สามารถมองเห็นได้360อองศาทั้งสองข้างจากที่เราจะเห็นเป็นแบบนแบนใช่ไหม อาจจะเห็นว่าเอ้ยข้างซ้ายของเขามีอะไรข้างขวาม,มีอะไรอย่างนี้ใครที่อยากรู้ไปดูกันครับครับก็ของ Taylor Swift ก็ทำให้คนเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมแล้วก็อาจจะรู้สึกว่า เหมือนมีมุมมองที่มากขึ้นนะคือดึงดึงฉากต่างๆอะไรเงี้ยแล้วมันก็เลยทําให้รู้สึกว่าคนสามารถเลือกได้แล้วคนจะรู้สึกว่ามีส่วนร่วมแล้วเพลงก็เหมือนเราฟังบ่อยๆขึ้นมันก็เป็นการโปรโมทโดยที่ว่าไม่ต้องไม่ต้องอาศัยว่าเปิดบ่อยคือคนเข้ามาหาเองมาเล่นกับมันเองแล้วเล่นได้ตลอดเวลาครับตัวงานของ Taylor Swift เองมันก็เป็นอีกหนึ่งการออกแบบมากกว่าว่าคุณจะได้ดูมากกว่าที่คุณเห็น ในปกติใน YouTube ม,นมันมีเศษถ้าคุณมีสิทธิพิเศษกับอะไรอะไรก็แล้วแต่มันเป็นการทำงานที่เหมาะกับคนรุ่นใหม่นี่ก็ถือว่าเป็นไอเดียใหม่ๆนะฮะที่เก๋มากๆเลยสำหรับการทำา v ครับมีการอินเทอร์แอคทีฟก,กันระหว่างคนดูกับศิลปินเชื่อว่าในอนาคตศิลปินไทยต้องเอาบ้างแหละครับใช่แล้วก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ๆให้คนดูด้วยเนาะเราจะได้ดูอะไรที่ใหม่ๆไม่ตบตี มีเรื่องราวเดินไปเรื่อยๆเอออะไรอย่างนั้นจะได้สนุกสนุกกันก็รอติดตามในบ้านเราน่าจะมีนนาคตเนาะครับสนับสนุนโดยเบปซี่อร่อยซ่ามือนี้เบปซี่เลย สนับสนุนโดยเบปซี่อร่อยซ่าซมือนี้เบปซี่เลยแชร์ก่อนให้อินก่อนกับทุกเรื่องโซเชียลในช่วงโซเชียลกีกโซเชียลกี เนอะ้านในฐานะที่นอตเนี่ยผ่านมาทั้งงานหนังนะงาน oh. ทุกอย่างเลยงานแสดงเนี่ย oh. เคยหวังไหมว่าตัวเองจะได้รางวัลจากอะไรที่ตัวเองแบบแสดงไปบ้างเอาจริงๆนะมผมหวัง<ม>หวังลึกๆเพราะว่าทุกทุกเรื่องก่อนที่ผมจะเล่นเนี่ยได้อ่านบทแล้วก็ได้ดูถึงวิธีขั้นตอนในการทําแล้วเราก็แอบคาดหวังว่าสิ่งที่เราทําหรือว่าสิ่งที่เราเล่นเนี่ย มีคุณภาพจริงๆที่พี่ถามน็อตเนี่ยไม่ใช่อะไรเพราะช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลแจกรางวัลไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งวงการเพลงหรือวงการภาพยนตร์นะเขาก็ใกล้กันแล้วเป็นช่วงต้นปีไงถูกต้องเนี่ยอย่างออสการ์ที่จะมาถึงเนี่ยไม่อีกกี่วัน3วันนี่ละจะแจกแล้ว๋อซึ่งเดือนกว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็ทยอยปล่อยนอมินีออกมาแล้วนะครับว่าใครที่จะมีการลุ้นรับรางวัลต่างๆของออสการ์กันบ้างเราเองคนไทยนะก็ตื่นเต้นตามไปด้วยใช่เนี่ยตื่นเต้นแล้วเพราะฉะนั้นนะคะในช่วงของโซเชียลก ในวันนี้นะคะเราก็จะมาติดตามความเคลื่อนไหวของการประกาศผลรางวัลออสการ์ด้วยกันนะคะผ่านแฮชแท็กออสการ์สอนะคะทาง Twitter นั่นเอง <c oughs> เดี๋ยวเราไปดูกันเลย <c oughs> นี่ไงเข้าไปแฮชแท็กออสการ์สองพันสบผมโอ้โหมาเต็มเลยอะ เห็นไหมส่วนใหญ่ก็ต้องเชียร์หนังของตัวเองนะเพราะว่าเราศาส์เล่นเองทําเองอ่ะเราก็แบบอยากให้หนังของตัวเองได้รับรางวัลใช่แล้วก็พวกแฟนๆหนังต่างบางคนเนี่ยไม่ได้เชียร์ภาพยนตร์ที่ตัวเองชอบนะเชียร์ไปถึงทีมงานเบื้องหลังใช่แล้วนี่คือแบบฝรั่งแล้วก็คนไทยเนี่ยทั้งอินแล้วก็มีทั้งเกลียดด้วยหลายอันเลยใช่เยอะแยะไปหมดต้องไปไล่อ่านดูนะครับผมเอาอย่างนี้ดีกว่าผมว่าตอนนี้เนี่ยหลายๆคนก็อยากจะรู้นะครับว่าเฮ้ย ใครที่จะเป็นคนได้รับรางวัลไปในอีก3วันข้างหน้าเราไปถามกูรูกันดีกว่าครับว่าคนที่เขาเนี่ยอยู่ในวงการภาพยนตร์หรือว่าหนังของเมืองไทยเนี่ยเขาเชียร์ใครหรือว่าหนังเรื่องไหนเนี่ยมีสิทธิ์เข้าวินกันบ้างเชิญชมครับใช่แล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่สาขาแรกสาขานักแสดงนำหญิงอิวดิยีย ผู้เข้าชิงนักแสดงนำฝ่ายหญิงปีนี้จริงๆแล้วเนี่ยถ้าดูจากกระแสตอนนี้ผู้คนจะพูดถึงจูเลียนมัวจากเรื่องสเตลวอลิสนะฮะคือจูเลียนมัวเนี่ยเป็นดาราที่เราเห็นเธอทุกปีนะครับเข้าชิงออสการ์มาสี่ครั้งนะครับยังไม่เคยได้สักครั้งผมเดาว่าจูเลียนมัวนี่จะเป็นการเข้าชิงที่เป็นครั้งแรกที่ทำให้เธอได้รางวัลหลังจากที่ชิงมาแล้วสี่ครั้งก็สำหรับนัมหญิงออสการ์ปีนี้นะฮะก็ดูไปแค่2คนเองครับ ก็คือดูโรสมุนไพรก่อนเกลนะฮะแล้วก็เพลซิตี้โจนส์นะครับจากเจเลียเบ็ตติ่งครับถ้าให้เชียร์คงเชียร์คนนี้นะฮะคนที่เล่นเป็นเจนฮอ์กิ้งก็คือเพลซิตี้โจนส์คือหนังเรื่องนี้มันไม่ใช่เป็นหนังประวัติสตีเฟนฮอกกิงอย่างเดียวมันเป็นหนังประวัติของเมียเมียเขาเนี่ยสําหรับผมเนี่ยรู้สึกว่ามันเท่าๆกันเลยแล้วก็คือผู้หญิงคนนี้เขาจะเป็น acting เขาจะมาแสดงเหมือนเป็นคนที่เก็บเงาอารมณ์อ่ะแล้วก็แสดงออกกันน้อยแต่ว่าโหมันมันพิเศษมากๆเลยก็รู้สึกว่ามันเป็นที ตัวเด่นมากของปีนี้ครับแต่ว่าสำหรับตัวเต็งที่คิดว่าน่าจะได้คงเป็นจูเลียนมัวครับสติวาริสเพราะว่าเห็นกว่าดมันเรียบเลยทุกสาบางเงยเยโดยส่วนตัวผมเลยคิดว่าผมขอเชียร์เรื่องที่ผมดูแล้วกันะนะฮะคือกรอนเกิลนะฮะผมดูแล้วขนลุกเลยะฮะความรู้สึกแรกที่เกิดขึ้นตอนที่ดูเลยนะฮะคือกลัวกลัวผู้หญิงคนนี้มากะฮะโรสแมนไพค์แสดงได้ ได้เป็นมนุษย์มากเหมือนยิ่งเข้าใจย,ยิ่งไม่เข้าใจหน้าตาเขาในบางฉากมันทําให้เราไม่เข้าใจว่าเขาคิดอะไรอยู่ผมว่าเล่นยากนะเล่นอะไรให้รู้สึกได้ถึงขนาดนี้ไม่รู้ว่าคิดอะไรอยู่แต่รู้สึกกลัวมากๆเลยครับสาขาที่2นักแสดงนำฝ่ายชอยสำหรับผมแล้ปีนี้เนี่ย จะเป็นการชิงกันระหว่าง3คนนี้แหละครับไมเคิลคีตันในคณะรุ่นเก่าออสการ์ Oscar ชอบโหวตให้กับดารารุ่นเก่าที่กลับมาสำเร็จใหม่มัน,มนอย่างที่บอกมัน,มนเป็นพาวเวอร์ล่าโหวตมันมีความน่าหลงใสมันมีความเห็นใจมันมีความชื่นชมอย่างนั้นฮีโร่เก่าอย่างน,น,นี้น,นะครับเอ็ดดี้เวดแมนเนื่องจากว่าบทที่เล่นมันโดดเด่นเหลือเกินนะครับคาแรคเตอร์ดีเหลือเกินแล้วก็สตีฟคาวเวลในฐหาหนะที่แบบโอ้เขาพลิกงโฉมได้อย่างอย่างหน้ามือเป็นหลังมือเลยและเชื่อว่าในที่สุดไมเคิลคีตันจะได้ครับ ที่คิดว่าจะได้เนี่ยน่าจะเป็นเอ็ดดี้เรแมนจากเจอรี่ออฟเอเวอร์ซิ่งที่เขาเล่นเป็นเตฟเฟนฮอกรีนซึ่งก็มีความเปลี่ยนแปลงทั้งทั้งความรู้สึกและทังร่างกายอัสการ์ก็ชอบการเปลี่ยนแปลงตัวเองอย่างนี้ถ้าจะเชียร์สักคนหนึ่งในในลิสต์เนี้ยก็ขอเชียร์เบนดิดิกคาร์เมลแบบแล้วกันฮะผมว่าเบนดิดิกอินกับบทอารันทูลลิงมากก็เป็นบทที่สุดยอดมากเหมือนกันคือขนาดสังคัดแล้วเขาก็ยังร้องไห้ต่อไปอ่ะถึงขั้นเขาใช้คำว่าเบรกดาวคืออินจนรับไม่ได้เขารู้สึกว่่่าาตตััััววละะครรนนนนีี้มมผอไท ที่หนักหนาสาหัสในชีวิตมา,มากๆการเล่นให้ให้เราเชื่อได้ว่าเป็นคนอย่างนั้นน่ยสำหรับผมผมว่าเขาทําให้เราเชื่อได้จริงๆอีกรุงวันคือร่างวันผู้กำกับยอดเยี่ยมตอนออกบางยี่ขันครับผมภูมิหาวเมื่อ,อกี้ ที่เดามาทั้งหมด3ารางวัลก่อนหน้านี้ไม่มีอันไหนที่ผมฟันธงได้เด๊ะเลยนะแต่รางวัลนี้ผมฟันธงแบบถ้ามีธงตรงนี้ก็จะฟันให้ดูเลยว่ามันเป็นของริชาร์ดลิงเลเตอร์แน่นอนนะฮะจากเรื่องบอยฮูดคือต่อให้บอยฮูดไม่ได้รางวัลหนังเยี่ยมนะแต่พูดกับเนี่ยอันนี้คือนอนมาเลยครับทุกคนจะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่ามันทําได้ยังไงการทําหนัง12อปีการควบคุมตัวละครชุดเดียวกัน12ปีการเขียนเนื้อเรื่องที่มันกินเวลายาวนานทั้ง12ปี ทำได้ยังไงดังนั้นริชาร์ดลิงเลเตอร์ครับจะขึ้นใบคว้ารางวัลออสการ์ในฐานะผู้กำกับยอดเยี่ยมเป็นครั้งแรกในชีวิตของเขาแน่นอนครับก็น่าจะเป็น imitation นเกมนะเพราะว่าอย่างว่าแหละมันเพราะมันว่าด้วยเรื่องที่ใหญ่กว่าประเด็นประเด็นที่เขาเอามาเล่ามันมันค่อนข้างจะใหญ่แล้วมันโดนใจคนทั้งในแง่ของตัวปัจเจุคลและในแง่ของทั้งการเมืองสังคมอะไรอย่างนี้ด้วยพี่ก็คิดว่าคนนี้น่าจะได้ก็สําหรับผู้กำกับ ก็คงมองคล้ายๆหนังยอดเยี่ยมครับก็ <c oughs> คือผมมองงานที่มันทะเยอทะยานแล้วก็ได้ผลลัพธ์ที่มันลงตัวและลึกซึ้งด้วยก <c oughs> ็คงคงจะเป็นริฉันลรนเทเตอร์จากบอย o ูดนะครับ <c oughs> ผมว่ามันจะเป็นกลายเป็นหนังคลาสสิกตลอดการเรื่องหนึ่งของโลกภาพย,ายนตร์นะฮะและรางวัลใหญ่ที่สุดภาพยนตร์ยอดเยี่ยมางนานงามาก ภาพยนตร์ยอดเยี so ่ยมโอกาสสูงที่สุดน่าจะเป็นบอยฮูดเพราะว่ามันเป็นหนังประวัติศาสตร์จริงๆครมันเป็นหนังที่จะอยู่ในตำราเรียนไปอีกนานเท่านานต่อไปนักเรียนเวลาเรียนวิชาภาพยนตร์คุณครูต้องยังไงก็ต้องยกเอาหนังเรื่องนี้มาพูดถึงแล้วก็เราจะสังเกตได้ว่าออสการ์ชอบโบวตให้กับหนังแบบนี้หนังที่มันเป็นการยกระดับให้กับวงการหนังอเมริกันปีนี้ก็น่าจะเป็นบอยฮูดคิดว่าน่าจะได้นะครับจริงๆก็เป็นหนังที่ผมชอบด้วยแหละแล้วก็คิดว่า มันน่าจะเป็นหนังของยุคสมัยเลยเพราะมันมันเป็นการทํางานที่พิเศษมากคือเรื่องบอยฮูดครับเพราะว่าโดวยวิธีการของหนังมีตามถ่ายชีวิตเด็กคนหนึ่งต่อเนื่อง12ปีอะไรเงี้ยมผมก็รู้สึกว่า <new> เออมันมันพิเศษมากๆทําได้ยากแล้วก็ <Welcome S 1> ที่สําคัญมันไม่ใช่แค่วิธีการที่เจ๋งเนื้อหา <Mom. S 1> เนื้อหาแล้วก็คําถามที่หนังถามออกมาผมว่ามันลึกซึ้ง <didn> แล้วก็น่า like สนใจมากเลย<ๆ>ลก็เลยคิดว่าบอยฮูดน่าจะได้ไปครับผมขอทายว่าเป็นเรื่องที่เข้าชิงหลายสาขาที่สุด ในออสการ์แล้วกันครับก็คือเรื่องเบิร์ตแมทผมรู้สึกว่าเบิร์ตแมทนี่องค์ประกอบที่ที่ครบสําหรับเวทีออสการ์ออสการ์มันเป็นเวทีที่มีคาแรคเตอร์ของของหนังที่จะได้รางวัลอยู่ประมาณนึงผมรู้สึกว่าหนังยอดเยี่ยมอ่ะมันมันมันจะมีความอเมริกันอยู่นิดนึงอะไรเรื่องภาพเรื่องสไตล์ของหนังมันโดดเด่นนะฮะมันโดดเด้งขึ้นมาจุดพลิกผันในเรื่องอะไรเงี้ยฮะจากดาราตกอับพยายามจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยองค์ประกอบโดยรวมของหนังเรื่องนี้มันโดดเด่น พอที่จะมีลุ้นรางวัลหนังยอดเยี่ยมเท่านั้นเองครับต้องพูดคำนี้ว่าเซียนอยู่ตึกแต่ละคนเนี่ยก็ให้ทัศนะที่แตกต่างกันออกไปเรื่องนี้ก็ดีเรื่องนั้นก็ใช่แต่อย่าลืมนะฮะสองเรื่องที่น่าจับตามองมากๆก็คือ1 เบิร์ตแมกับ2 The g r a n กรนด์ p ูราเพสโคเนี่หมวดเรื่อง2ชอบใช่ไหมชอบมากชอบผลงานของเวสันเดอร์สังมากแต่อย่าลืมว่า2เรื่องนี้เนี่ยเขาเข้าชิง9สาขาเท่าๆกันหรือไม่แน่ บางทีม้ามืเนี่ยอาจจะแทรกเข้าวิงก็ได้รอติดตามครับกล้พูดาเป็นโห<ฮ> <c oughs> นี่เชียออกนองหน้าละอาจจะผลจะเป็นยังไงก็แล้วแต่นะคะอย่าลืมไปรุนร่วมกันนะคะในวันจันทร์ที่จะถึงนี้แล้วนะคะคสำหรับงานประกาศรางวัลอสการ์ครั้งที่87อย่าลืมไปเชียร์ มาอัพเลเวลทุกเรื่องเทรนด์กันได้ใหม่ในรายการ w e a t u n i n g ทุกวันเสาร์10โมงครื่งถึง11โมงทางช่องวันและกาติดเรื่องอินๆได้2ช่องทาง Follow ัพ Webtuning TV และ f เฟซบุ๊กแฟน p พจ e ป๊บซี่ไทยเพราะเรารู้ก่นอนกัน